คมคมคม
มาครับสวัสดีครับ
บอกมานี่บอกมานี่
มาครับตลาดวันพุธก็รับไปนี่
อันว่าคุณเป็นตักกี่เดียวไม่ใช่ผู้
ว่าแม่นี่ลูกกระทบกับลูกง่ายๆเด่นลูกที่ไหวบ่ ลูกที่ไหวครับย้อนแสงนะครับเบิ่งของงามของงามที่สุดในบอลครับ หลังใหญ่หลังใหญ่ครับว่าจะ
เหี่ยวข้างก้น
ครับเบิ่งนี้เบิ่งไอ้ปองเบิ่ง ครับเบิ่งกินเบิ่งใหญ่ครับขาแข็งใหญ่ ตืดดีครับ
เหี่ยวข้างก้น
สูงมัน140อยู่140บวกใหญ่ดี งามครับตัวนี้งามที่สุดในบอลขาแข็งใหญ่ครับ เป็นง้อลูกกระทบกับบามันใหญ่หนา
สาวหน่อย
งามที่สุดครับ ในบอล วันพุธ
12 เดือนกับ13 มื้อ
ลูกอะไรซีไว้096ครับ
12 เดือนกับ13 มื้อ
แม่นครับ
ของงามครับเบิ่งครับของจบของงามครับนี่บ้านน้องลงเบิ่งครับพวกงาม
ใบหลอด
หน้าตา
อยู่ในรถหรืออยู่บ้านนี่แหละครับแต่ว่าผมมีเบิร์ดครับครบเบิร์ด
เบอร์โทรให้ไว้นี่นั่นนี่น่ะเบอร์โทรน่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่งครับเบิ่งความงามของงามครับ ได้ตำนี้ครับ ว่าตัวนี้
รับประกันตำนี้อีก
ขาแข็งครับเล็บงามครับตืดดี
ซื้อไปถามเป็นหาขายเอามาส่งคืน
ไว้มันเป็น
ของงามครับเบิ่งครับเบิ่งตาครับ ของงามที่ตาแนวนี้ครับตางองามโอ้พอดีครับ
ถ้าซื้อไปแล้ว
หัวหลุนธรรมศาสตร์ครับเฮ็ดตะหน่อย
เป็นตัวเถิกนั่นกาให้เอามาคืน
เบื้องหลังเพิ่นครับหลังเพิ่นใหญ่ เปิดไว้ได้เปิดไว้ได้ตัวนี้
160,000ครับ
เปิดไว้160,000ต่อรองได้เห็นบ่ ครับ คนมาเบิ่งกับตลาดที่ว่างัวตัวนี้งามครับสแกปองให้ได้ให้3,000บ่เท่าไหร่30,000
30,500
30,500ครับไปวันไหน
130,000
ไหน แต่ว่าก็ ต่อกันอยู่ครับ ราคาได้กันคือขายหน่อยเนาะ
ใจกันขายครับ
มีเบอร์โทรไปฝากไง
นี่ครับ
ครับ
096
096
041
ครับ041บ่
1400
1400ครับโทรมาไหนได้ครับ ของงามครับที่นี่บ้านไม่เจริญไว้
สิเก็บแมนถ้าแมนไว้นะ
งัวงามครับที่นี่สุดยอดเลยใหญ่หนาดี อึด คักดีครับ เสื้อกระแดง แดดโทษไป
บ่ให้ว่าซ้ำมา
สุดยอดไทย130,000เป็นไง ราคากัน
ยืมซะก่อนนะสิยืมขาย
งามที่สุดครับตัวนี้
ที่นาจะเอาเงินคืน
ไปมาของงามมาโทรมาไหนนะครับมาต่อได้โอเคครับ ไปเบิ่งของ ตาเพียงธรรมดาบัดนี้ อยู่ในเปิดไว้ยักใหญ่จักบาทนี่ แม่ลูกแม่บอก ลูกแม่
แม่62
เปิดได้62ต่อรองเลย ง้อไผง้อสจบ่
ว่าสจ
ครับสจเปียกครับสจอุทัยครับ
ได้
ตำนี้มียังวะครับ
มาแหลก
แบบนี้ประกันครับ
ประกันตำนี้เนาะ
ครับ
ลูกแม่บ่
ขาแข็งบ่มีหยังสบาย
ประกันทุกอย่าง
ลูกก็ตัวนี่ลูกก็ตัว
ลูกตัวสอง
ลูกตัวสองตัวสามไม่ท้อง
ครับ
สูงประมาณ130อยู่บ่
ได้ครับได้
130เลยครับประมาณสัก8 30นี่แหละโดยประมาณมีเบอร์โทรป่ะครับฝากแค่สจ
นี่ครับ 085 787 6068
ครับโทรมาต่อเลยครับว่าสจไทยครับมาตรฐานครับสจท่านน้องไข่มาละฝากไว้
ได้หลายดิถ้าจะเอาซ้ำเพิ่นผมก็บ่ขายนะ
ปิ้งไก่ครับใครอยากกลับมาซื้อนะครับอุดหนุนนะครับนี่ ปิ้งไก่ผมครับในหอยนัดเพิ่นนั่งกินเขาอยู่ช่วงนี้ ใครอยากปิ้งไก่ปิ้งไก่ก็กินนะครับ ง่วงบ่หลายครับนี่ง่วงเป็นง่วงหน่อยๆเป็นแบบว่า มันผุดมันกับปกติของมันนะครับเปิดไว้ไหนพ่อตัวนี้
37ครับห้องไว้
37
ครับต่อรองได้
ท้องเงินเดือนล่ะ
2 เดือนครับ
ท้อง2 เดือนมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับ
สูงประมาณ130บวกเนาะ
โอ้กับประมาณ
34 35 ร้อยบ่เกินนี้ครับประมาณบ้าหยองเมืองแล้ว
ครับประมาณ ครับ
ขาแข็งบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับประกัน
มีเบอร์โทรว่าเบอร์โทร
มีเบอร์โทรครับ
ฝากมาเนี่ย
087 252 4769
โทรมาได้เห็นบ่
ครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
โอเคโอเคมันมากับต่อเอาไป โทรมาต่อเอาครับของงามของถือกง้อเลี้ยงง้อเลี้ยง ง้อแมกแบบกระโดดน้อยๆมีนะครับนี่ ง้อไผง้อไผแม่นี่ ง้อผูตัวนี้มันง้อแม่
ง้ออีหลานี่ล่ะง้ออีหลานี่ล่ะ
ง้อแม่เฒ่าครับ
ง้ออีหลานี่ล่ะง้อเถิกหน่อย
มักของหน่อยให้มักได้เลี้ยงค่า10,000 กว่าบาทมีนะครับนี่หมื่นกว่าบาทตัวนั้น
แต่นั่นบอก12,000
12,000ต่อได้เห็นบ่
ต่อได้
ผู้ใดมักก็โทรมาต่อเอา สำหรับคนเงินหน่อยครับเลี้ยงเขาขี่ก็บ่ลุบรุ่นนี่ง้อผูบ่ง้อแม่นี่
ง้อผู
เลี้ยงขายขี่ก็บ่ลุบครับรุ่นนี่ดีกว่าฝากธนาคาร
ตัวใดใหญ่
นี่ไง มีเบอร์โทรไว้แค่คนมาก็โทรมาต่อ
086 245 5775
โอเคโทรมาได้มันบ่
โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมง
ส่ง มาเอารถบ้านนี่ใส่ละบัดนี่
บ้านอยู่ตะการ
ตะการมาเอาเด้อครับโทรหาเพิ่นคุยเอาราคา
อยู่อำเภอตะการพืชผล
ค่า10,000 กว่าบาทครับซ้ำนี่ต่อเพิ่นได้อยู่บ่ทันนี่ ง้อสาวหน่อยแม่น้อยง้อแม่กับง้อแม่ มือเรื่องเพิ่นก็มีอยู่ไอ้มากก็โทรมาต่อเพิ่นได้ครับ ไปเบิ่งห้องกัน ไอ้ย่นครับไอ้ย่นห้องในห้อยย่นเพิ่นครับเฒ่าแก่ใหญ่ลูกพี่
แนวย่น
ของแท้ครับ
ของแท้บ่ใช่ของ
เปิดเท่าไหร่นี่เท่าไหร่วะ
ฮะ
เปิดจักบาท
นี่ว่า เปิด52
52
ครับสีแดงซ้ำหมุยมันติ
ไหลประกันน้ำนี้บ่ ขาแข็งสบาย
สบาย
สบายยอมมึงให้มาตรฐานมาตรฐานครับ แต่ว่าก็ บ่แดงในแขวแดงอยู่บ่นี่
แถวขาวครับ
บ่ นี่มันก็มีแป้วน้อยๆนึงครับจุดนี้ไม่บาดน้อยๆครับตามเห็นนะครับสูงร้อยประมาณ135บวกเอาเหยียบ40หมดละ
เกือบ40นะ
แดงครับ
แม่สาว 11เดือน
แม่สาวหน่อยความผสมเนาะ
แม่น11 เดือน11 เดือน
ขาแข็งใหญ่ครับตัวนี้เป็นห้อยใหญ่ขาใหญ่ดีครับ
สีแดงสับหางเล็บ
เครื่องดำครับเบื้องหางใหญ่เงาหาง
หางเล็บดี
สูง 135บวกชั่วๆบ่หลุดบ่ขาดบ่เกิน
เอายก
เกินอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ขาดมั้งครับงวดตัวนี้ ไปเฮ็ดเป็นแม่บอกได้เด้ครับไปมักเฮ็ดแม่บอกเป็นแม่หลักแม่คอกแม่หลักไปก็ได้ สูงเงาใหญ่ ตำนี้บ่ต้องห่วงครับบ่าวหยองเบิ่งให้มาตรฐาน บ่มีแผนตัวกันเนาะในหอยจากกันอยู่แล้วเบิดบอลเบอร์โทรฝาก
088ว่าปิดแม่เลยแม่ก็
เอาบ่ต้องปิดหรอกมันบ่เข้าในโทรศัพท์ดอก
088 367 8753
ครับโทรมาได้เนาะในหอยยนต์มันครับลูกพี่ใหญ่ละอยู่วันมาตรฐานบ่มีการตัวกันรุ่นนี้มาตรฐานครับ
ครับ
คันบ่าวหยองเนี่ยว่าล่ะคือต้องเป๊ะห้ามตัวบ่ได้ คันมีก็บอกกันเนาะมาตรฐาน ไปเบิ่งห้องว่าห้องในห้อยอาลีกันนั่น ขายได้บ่แม่นั่น
ขายแล้วครับขายแล้ว
ขายเท่าไหร่
8,000
ฮะ
8,000
นี่ขายไป8,000ขายไปแล้ว
เออ
ผู้ใดซื้อในห้อยกันบ่
บ่เขาซื้อไปเลี้ยง
อ๋อขายไปแล้วบ่ทันครับตัวนี้จักบาทเปิดแม่ลูกนี่
แม่ลูก30,500
แม่ลูกผู้นี่นะ
แม่นแม่นแม่น
30,500โอ้ยแต่แม่นสิได้30,000ในลูกผู้ครับ ต่อรองได้ตัวนี้ก็ได้ เป็นแม่ลูก
ลูกแรก
ลูกแรก ตำนี้มีหยังบ่
บ่มีใส่ปีสกินเก่งโพด
เนาะแม่ใสเหลี่ยมดีครับ รอบตัวแม่น30,500พอต่อครับ ต่อก็สิลักสองเพิ่นก็สิได้อยู่คิดว่าคันต่อเพิ่นได้ เขาก็แนวไหนครับมันย้อนนะตำนี้มีหยังเนาะ
บ่ประกัน
ครับประกันโลดตำนี้มันบ่มีหยังครับลูกแรก ใสดีสดดี ราคา30,000หน่อยๆ ต่อรองได้ มาตรฐานมีจักตัวไหมกู
มาสามตัวขายแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อไปเบอร์โทรมีวะ
062 180 3515
โทรต่อได้เห็นบ่
ได้
ให้มากก็โทรมาต่อไปไหนครับ ราคาได้กันส่งฮอดเฮียนมาตรฐาน ทีมงานจวดครับ มาเบิ่งงัวสาวหน่อยตัวนี้ครับบัดนี้ งัวกับถือว่าบ่หลายเด้ครับบัดนี้ถือว่าเงียบดี เรื่องงัวครับมัน เป็นมื้อวันพุธครับกันวันอาทิตย์นี่แน่นหลายงัวเต็มอัตรา เป็นลงเหลงอยู่ครับ บรรยากาศ ให้เบิ่งครับบรรยากาศ งัวมันก็บ่หลายครับแต่ว่าก็พอได้เบิ่งได้ต่อได้เรียกได้ร้องกันอยู่ครับ ให้มักก็โทรไปต่อเพิ่นเอาครับบ่าวหยองไอ้เบิ่งเป็นแนวทางว่าราคาส่ำใดส่ำใดอยู่บ้านไปเทียบเบิ่งเอา เขาขายส่ำนี้ยังกูสิได้หลายบ่นั่นล่ะความคิดเบิ่ง อันผู้สลาดเฉลียวก็อ่านเอาครับ อันผู้อันนั้นก็ เทียบราคาได้ครับในโทรศัพท์กับทุนก็เบิ่งเอาราคาแม่ทำนี่เท่านั้น ราคาเพิ่นห้องนะครับบ่แม่นราคาจริง ราคาจริงก็ต่อมาเป็นหมื่นหมดละ บ่าวหยองก็หาไปเรื่อยๆมันบ่มีงัวช่วงนั้น
ว่า34,000
แต่ว่าจะบากับแม่ลูกนี่
เห็นแล้วบ่
โอเค
34,000
34,000เครื่องแดงเนาะเครื่องแดงทำไมมักก็เลี้ยงได้ครับต่อได้
ตัวลูกแรก
เดี๋ยวว่าตา ได้บ่งัว ไผหางัวบ่ได้ยักตัวอยู่นี่ มีงัวครับมื้อนี้มาหยองซื้องัวบ่ได้ยักตัว มารถเป่าครับมื้อนี้ครับรถเป่า มีฉวยโอกาสหาทายงัวให้พี่น้องเบิ่งครับ มันเมานี่มีงัวขายแล้วมื้อนี้มาย่าง ตัวเป่ามา เปิดเลยให้ตำรวจครับขายงัวประเทศไทย ตำรวจนิ้วครับอย่ามาจับเขาเด้อนี่ ขออนุญาตนะครับเด้อ
เอาอีกแล้ว
ขออนุญาตนะครับตำรวจครับ เข้าไปจับเมียเล็กแต่บาทเปิดให้นี่
ตัวนี้ 32 32
สาวหน่อย เปิดไป32ครับเป็นงัวแม่สาวหน่อย สูงประมาณ125บวกก็ดอกเกือบ130พุ่นละไทย ใสดีครับเหลี่ยมดีใสดี งามดีครับ ตำนี้นี่คือจะมีปัญหากับใครนี่มาตรฐานกับใครแกโกกับตาเด็ด ไปมากัน
ไม่ห่างยองไม่ห่าง
เบอร์แม่นี่ยักบาทแม่นี่ก็ได้ร้อยสาวหน่อยครับง้อเลี้ยงนะครับตัวนี้เป็นง้อเลี้ยง ฮะ
36
เปิดไป36ต่อได้กันบ่ ประกันตำนี้ครับตัวนี้บ่มีหยังเนาะค่ายนี่คือว่าค่ายหยังครับมาตรฐานของบ่าวหยองก็เบิ่งอยู่นำกันครับนี่ก็ร้อยประมาณ130อยู่ครับอยู่ประมาณ เบิ่งให้มากก็ได้ก็โทรมาต่อมาได้ครับถ้ามาเบิ่งฮอดเฮียนฮอดซ่านก็ได้ตัวนี้จักบาทตัวนี้
ตัวนี้ห้อง33แยกลูก
23333
ลูกได้ลูกตัวหนึง
ครับลูกตัวหนึ่งครับนมยังยันๆอยู่ครับไข่ๆตั้งๆอยู่ครับ
ทับได้2 เดือนครับ
ครับไป2 เดือน ผมก็ได้ตรวจท้องงานบ่
ยังครับยัง
อยู่บ้านไหนก็อยู่บ้านไหน
บ้านไม่เจริญครับ
หมู่7บ่
หมู่ 7
ตำบลยังล่ะ
ตำบลนาสมัยอำเภอตะกาศจังหวัดอุบล
ไปเบิ่งฮอดเฮียนก็ได้บ้านซะ
แม่นครับเบิ่งว่าเฮียนก็ได้
อันไผมักไปเบิ่งเฮียนก็ได้ครับฝากบ่โทษแน่ถ้าเพิ่นมักเพิ่นจะไปเบิ่งเฮียน
ยังบ่ทันเบิดอยู่น่ะ
ไสล่ะ
สองตัวนั่นแม่ดำ
ไปเบิ่งอยู่เฮียนก็ได้ดอกแค่เพิ่นมักฝากบ่โทษแน่ก็
093 539 4506
ครับโทรมาเบิ่งต่อเพิ่นเอาครับ
แมน
กันราคาได้กันส่งงอนมองคือกันนี่ก็ได้บ่ต้องหาฐานอุ้ยอะไรกันราคามีหลายเนาะแม่สาวน้อยอยู่เฮียนก็หลาย
หลายหลาย
อัดไว้อยู่ครับเพิ่นเลี้ยงเพิ่นขุนไว้ก็ให้มักก็ไปต่อครับราคาในห้อยราคาแบ่งปันกัน เกษตรกรลากยา ดูกันได้ครับ จะง้อร้อยครับง้อยค่า30,000น้อยๆนี่บ่อึด ตัวนั้นก็แม่นนะครับนั่นว่าย้อนกับมันหลายบทคันมันใหญ่ละ งัวกับลงเด้งครับ เอาเรื่องบ้านนะครับเด็กงัวมากครับบ้านไม่เจริญมีงัวหลายงัวงามก็หลายครับให้มากก็คอยเบิ่งหน่อยครับเด้อ โอเคครับ EP นี้ขอลาครับนี่นะครับอยู่ที่ไหนว่ากันใหม่ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวัวงามแมงบนอ้ายหยอง Channel ฝากติดตามนะครับช่องน้อยๆแต่ค่อยเป็นค่อยไป มาบอนคู่มือดอก โอเคครับ